คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Secret of Cleopatra อีกเช่นเคยนะครับ อยู่กันกับ จี ทู Go นะวันนี้นะ ก็มีงบมาที่ สามพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะ bet น้อยๆเลยนะ bet ไปตาละหกบาทนะเพื่อนๆ แล้วก็ซื้อไม้ไป สี่ร้อยห้าสิบ ครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ โอเค scatter เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ สิบ การหมุนฟรีนะในรอบนี้นะ อย่าให้มันดำนะเพื่อนๆนะ โอ้โห อะไรวะ แม่งเปิดมาก็ดำเลย โอ้โห ถ้าจะไม่มีดวงนะเพื่อนๆนะวันนี้อะซื้อ feature สี่ร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมครับ ไป เรามาดูกัน มาอีกไหม เออ มาครับ เข้าอีกหนึ่งครับ ภาวนาให้มันอย่าตกดำนะเพื่อนๆนะ แม่งตาแรกก็ดำ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมวันนี้มันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเพื่อนๆ สองรอบแล้วนะเนี่ย เอามาครับ เราคือนักสู้นะเพื่อนๆนะ มา มาหมุนกันอีกรอบนึงดูซิว่ามันจะเข้าไหม แม่หมันเขี้ยวแล้วนะเพื่อนๆนะ เออ มาแล้วหนึ่งครับเพื่อนๆนะ ไปครับ ไปครับ หมุนมา หมุนมา เขียวดิ สวยครับ เขียวดิพวกอีกอันนึง มา อืม โอเคครับ เพื่อนๆ เข้าฟรีเกมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ สิบ การหมุนฟรีในรอบนี้นะ อ่ะ เรามาดูกันนะว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ไป สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะเข้ามาลองเล่นเกมแบบผมนะ ก็ add ไลน์มาได้ที่ แอท จี ทู โก นะ แอท จี ทู จี โอ เอ แอล นะครับเพื่อนๆ แอดข้างหน้าด้วยนะ มาครับ เรายังคูณอย่างต่อเนื่องนะ ไหลไปเลยนะ ไหลไป เออ วายมาอีก คูณสิบสามแล้วครับ ไปครับ สิบสองคูณสิบเจ็ดนะเพื่อนๆนะ เออ สี่ร้อยแปดบาทนะครับสำหรับในดอกนี้นะเพื่อนๆนะ อ่ะผมขอไปรัวๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไป คูณไปอีก คูณสามสิบเจ็ดแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ มาครับ มาครับ ยังไปต่อได้นะ โอ้โห สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ครับ ไปไวมากครับ อ่ะ เรายังเหลือกันอีกหนึ่งรอบนะเพื่อนๆนะ สามพันแปดร้อยสิบเก้า บาทนะ คูณห้าสิบเจ็ด อ่ะ มาครับ รอบสุดท้ายนะสำหรับฟรีเกมในรอบนี้นะ เออ scatter มาสิ แหม เรียบร้อยนะคะ แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะเพื่อนๆ โอ้โห กำไรอยู่นะเพื่อนๆนะ เรามีงบมาแค่ สามพัน นะ อ่ะ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาปรับ bet ให้เป็นสองนะ ปรับต่ำๆไปเลยนะ ดูซิว่ามันจะเข้าไหมนะเพื่อนๆนะ เราก็กำไรมา หกพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วนะครับเพื่อนๆ อ่ะ bet สอง เฮ้ย scatter มา เฮ้ย ผมยังงงอยู่เลยนะเพื่อนๆ scatter มาวันนี้เรา bet สองบาทนะคะเพื่อนๆ อ้าว เออ โอเค แม่งดำมาเลย อ่ะไม่เป็นไรครับเพื่อนๆไปซื้อ feature ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมาอีกไหม อ่ะเราเรามาหมุนกันอีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมว่าไม่ค่อยมีดวงนะเพื่อนๆเนี่ยหมุนทีไรแม่งก็ตกดำนะ เออมาเขียวมาพวก เขียวมาอีกนึง อืมเกือบนะเพื่อนๆ เรียบร้อยครับเข้าฟรีเกมสำหรับสิบการหมุนฟรีในรอบนี้นะมาดูกันว่าเราจะได้กำไรมาเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับเรามีทุนมาที่ สามพัน บาทนะ ไปครับไหลไปเลยครับ scatter มา เออตัว J ต่อไปเรื่อยๆนะคูณสิบเจ็ดแล้วครับเพื่อนๆ เออมาอีกยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับแปดคูณยี่สิบเอ็ดนะเพื่อนๆ คูณยี่สิบห้านะครับได้มาห้าสิบบาทนะโอ้โหตัว J กับ scatter นี้นะอ้าวเราได้ฟรีเกมนะครับสิบการหมุนฟรีเข้ามาอีกสิบเหลือการหมุนสิบสามนะครับเพื่อนๆ ไปครับเพื่อนๆไหลไปเลยครับ คูณสามสิบเจ็ดแล้วนะครับตัวสิบไป Y มาสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับเพื่อนๆ ต่อเนื่องไป Y มาอีกเออแบบนี้แหละครับ คูณเข้าไป ได้มาหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทนะเพื่อนๆมาเหลืออีกสิบเอ็ดรอบนะครับ ถ้าผมได้กำไรเยอะๆอีกนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะพอแล้วนะเพราะว่า จี ทู Go เนี่ยเขาไม่มี turn นะครับแล้วก็สามารถเลิกได้เลยนะเพื่อนๆนะถ้าเราได้กำไรแล้วนะอ่ะและเขาก็มีระบบฝากถอนระบบ auto หรือว่าจะฝากผ่าน True Money Wallet ก็ได้นะสะดวกรวดเร็วมากๆเลยมีลิงก์รับทรัพย์ด้วยที่เราจะหารายได้จากตรงนั้นนะเพียงแค่คัดลอกแล้วไปส่งต่อให้เพื่อนๆก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่เขาเข้ามาเล่นเลยนะเพื่อนๆอ่ะถ้าใครสนใจก็ add ไลน์ไปได้ที่ แอท จี ทู จี โอ เอ แอล นะครับ เรายังเหลือกันอีกห้ารอบนะคะเพื่อนๆกับคูณห้าสิบเจ็ดนะสำหรับ Secret of Cleopatra นะครับ นี่เราก็ซื้อน้อยนะเบ็ดสองนะคะเพื่อนๆ อ่ะมาครับเหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้ายนะยังคูณหกสิบเก้าอีกยังไหลไปได้อีกนะครับ โอ้ยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับเพื่อนๆมาครับ อ่ะหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะ ได้มาอีก สี่ร้อยสิบ บาทนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมจะเพิ่ม bet นะ เป็น bet สิบนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ตอนนี้เราก็มีกำไรอยู่ที่ เจ็ดพัน แล้วนะคะเพื่อนๆนะ ทุนเราแค่ สามพัน บาทนะครับ ผมว่านะวันนี้ผมพอดีกว่านะคะเพื่อนๆ ก็กำไรแล้วนะ อ่ะสำหรับใครนะที่อยากให้ผมเล่นเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ช่องผมด้วยนะครับ ยังไงก็รอติดตามชมคลิปต่อไปกันนะครับ สำหรับวันนี้นะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ